รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ที วี ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด บริษัท Honda Automobile ประเทศไทย เสนอ
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ Super Idea คิด กระหึ่มโลก
สวัสดีครับ เมื่อเด็กคิดโลกหยุดฟังเพราะความคิดของพวกเขาคือพลังเปลี่ยนแปลงโลกในอนาคต นี่คือเวทีประกวดจินตนาการของเด็กไทยทั่วประเทศ Super Idea คิดกระหึ่มโลก เวทีจินตนาการนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Honda Automobile ประเทศไทยครับ จากกว่า หนึ่งหมื่น ผลงานจินตนาการ ผลงานโดดเด่นที่สุด หก ผลงานจะได้ไปทัศนศึกษาที่ญี่ปุ่น และ หนึ่ง ผลงานยอดเยี่ยมจะได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เราไปให้กำลังใจเด็กๆของเราตั้งแต่รอบคัดเลือกกันดีกว่าครับ ไอเดียจากเด็กๆทั่วประเทศที่ส่งเข้าร่วมประกวดกว่า หนึ่งหมื่น ผลงานได้ถูกคัดเลือกเหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ผลงาน ซึ่งน้องๆที่ผ่านเข้ารอบจะต้องนำเสนอความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองต่อหน้าท่านคณะกรรมการครับ และ ยี่สิบสี่ ผลงานที่โดดเด่นที่สุดจะได้ปรากฏตัวบนเวทีนี้
หนังยางและผมหางอก เครื่องจะสแกนหญ้าผมงอกและผมดำ
สามารถเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นแม่เหล็กแรงสูง
เพื่อใช้ไล่แมลงได้ทุกชนิดเลยค่ะ
คนที่สวมแหวนจะกดปุ่มสีแดง เครื่องก็จะทำงาน
สามารถช่วยเด็กจมน้ำ
แล้วมันต่างกับห่วงธรรมดายังไง
สามารถใส่ไปที่ทำงานหรืออย่างอื่นได้ด้วยค่ะ
ล้อหลังมันหมุนได้ไง
ก็ปั่นก็มันจะมีเส้นเชื่อมเอาไว้เชื่อม
จะรับเสียงเด็กทารกแล้วผ่าน เครื่องสแกนแปลเป็นภาษาปกติ
เดี๋ยวอาจารย์จะขโมยไอเดียหนูไปบอกผู้ผลิตรถยนต์แหละ
อาจารย์ต้องเก็บเป็นความลับนะคะ
สำหรับวันนี้ สาม ผลงานแรกพร้อมแล้ว ท่านคณะกรรมการก็พร้อมเช่นกันครับ นักวิทยาศาสตร์หุ่นยนต์ผู้สร้างความฝันให้กลายเป็นความจริง รองศาสตราจารย์ดรชิดเลาวัฒนา นักเขียนนักเต้นเท้าไฟนักวิจัยดรโนตมาริยาโชติสกุลรัตน์ ศิลปินผู้ใช้จินตนาการสร้างแรงบันดาลใจผ่านงานคิดงานเขียนและงานเพลงพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยง และตอนนี้เราอยู่กับท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับดรชิดดรโน้ตและพี่จุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ชิดครับรายการเราให้คะแนนวิธีให้คะแนนของอาจารย์นี่ มากน้อยขึ้นกับอะไรครับ
โอ้ผมต้องดูความคิดสร้างสรรค์ของเด็กนะครับโดยเฉพาะผมเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยผมคิดว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะนำพาซึ่งหลายๆอย่างนะครับ
ครับ ครับ ดรโน้ตครับผู้หญิงคนเดียวนี่ถือว่าใจดีให้คะแนนง่ายไหมครับ
ก็ดูท่าทางวันนี้ดรชิดแล้วก็พี่จุ้ยก็น่าจะโหดพอสมควรนะคะ ก็จะพยายามทำตัวให้ใจดี
ขอไปแก้แค้นนะ
ตอนเรียนได้คะแนนน้อย
มีปม
ไปแก้แค้นอะไรเนี่ย
มีปมในใจ
พี่จุ้ยครับมีปมตอนเด็กแล้วมามาลงกับเด็กตอนนี้ถูกแล้วฮะ
มันเราไม่รู้จะไปลงกับผู้ใหญ่ไงเราก็ต้องมาลงกับเด็ก <laughs> พูดเล่น
พูดเล่นนะครับ และเวลานี้แหละครับจะได้พบกับจินตนาการแรกบนเวทีนี้ในวันนี้เจ้าของผลงานของเรานะครับเป็นเด็กผู้หญิงอายุน้อยที่สุดในโครงการอายุเพียงแค่หกปีแต่ว่าจินตนาการของเขาไม่เล็กน้อยเลยครับ
วันนี้น้องสีน้ำต้องพบกับกรรมการระดับด็อกเตอร์เชียวนะครับและจะใช้วิธีไหนมัดใจกรรมการดีละจ๊ะ
อืม อืม อืม
อันน่ะคิดหนักเลย
อืมอืมไม่รู้ ก็หนูยังเด็กอยู่ยังไม่รู้ปหนึ่งแต่หนูเป็นคนตลก ก็หนูชอบ บอกว่าตลกนี่
เอาละครับความตลกจะดึงคะแนนจากกรรมการได้เยอะขนาดไหนกับไอเดียหางนางเงือกที่ใส่แล้วจะว่ายน้ำเก่งขึ้นมาทันทีเลยครับ
ได้เวลาของน้องสีน้ำอายุหกขวบกับผลงานหางนางเงือกครับ
Super Idea คิด กระหึ่มโลก
ทางนี้ก่อนลูกมาคุยกันก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกรรมการด้วยลูก
ครับ
น้องน้องสีน้ำว่าสามคนกรรมการสามคนใครน่าจะใจดีสุด
อืม ถามท่านค่ะ
สามท่านเลยนะฮะอันนี้เป็นลักษณะการโปรยเสน่ห์
โปรยเสน่ห์
หวังว่าจะได้ผลกับกรรมการนะครับสีน้ำพร้อม ประจำที่เลยครับ เกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้มีสามหัวข้อครับความคิดสร้างสรรค์ห้าคะแนนนำเสนอสามคะแนนและไหวพริบสองคะแนนกรรมการแต่ละท่านมีคนละสิบคะแนนรวมสามสิบคะแนนและน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไป
ตรงกระโปรงตรงนี้ให้ขึ้นสู่ผิวน้ำค่ะ ส่วนตรงหัวเข่าให้ ให้กลับทิศทางค่ะ และส่วนตรงหาง ส่วนตรงหางให้ว่ายน้ำได้เร็วขึ้นค่ะ และพอสมบัติทั้งสามข้อนี้ก็คือยืดหยุ่นได้ กันน้ำได้ น้ำหนักน้อยมากค่ะ
ทำไมถึงคิดหางนางเงือกขึ้นมาลูก
คือว่าปกหนูไม่ชอบว่ายน้ำมาก่อน หนูก็เลยบอกว่าไม่สบาย ก็เลยร้องไห้แงๆ
ก็เลยคิดเจ้าหางนางเงือกขึ้นมาได้นะครับเวลาใช้งานใช้ยังไงอะ
เวลาใช้งานใช้ตรงนี้ค่ะ
ครับผู้ชายใช้ได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ผู้หญิงใส่หางแล้วเรียกว่าเป็นอะไรลูก
นางเงือกค่ะ
แล้วถ้าผู้ชายใส่หาง
นายนางเงือกค่ะ
ฮะ
นายนางเงือกค่ะ
นายนางเงือก
ตรงนี้ให้ว่ายให้ว่ายน้ำได้เร็วขึ้นค่ะ
ครับ
ใช้อะไรเป็นเป็นพลังงานเป็นต้นกำลังจ้ะหนู
คะ
แรงหรือพลังงานในการที่มันจะหมุนอย่างนั้นได้ลูก
แรงอะไรใช้อะไรใช้แบตเตอรี่หรือใช้เครื่องยนต์หรือใช้อะไรฮะ
เออแล้วมันมันเอาแรงมาจากไหนลูก
เอาแรงมาจากของเล่นเก่าของหนูค่ะ
เอาเอาแรงมาจากของเล่นเก่าของหนูค่ะ
อ๋อ
เพื่อนครับอาจารย์ครับ
โอ้โห ระดับด็อกเตอร์เจอคำตอบของเด็กป หนึ่ง เข้าไป พลังงานที่ใช้มาจากของเล่นเก่าครับ
อยากถามน้องสีน้ำว่าถ้าพี่จะซื้อเนี่ยน้องสีน้ำขายแพงไหมคะ
ก็น่าจะไม่แพงค่ะ
ไม่แพงคือกี่บาท
สักเท่าไหร่คะ
ก็น่าจะยี่สิบบาท
คะ
ถูกจังลูกยี่สิบบาทถือว่าถูกมากทำจากอะไรลูก
ทำจากของเล่นเก่า
แม่น้องสีน้ำยังยืนยันครับว่าทำจากของเล่นเก่าแท้ๆเลย
ถ้าเกิดเราเกิดลูกจุ้ยใส่ไปใช่ป่ะว่ายไม่ได้เลยจมน้ำเลยใครจะรับผิดชอบ
ก็หนูรับผิดชอบ
โอเค
หนูหนูจะรับผิดชอบยังไงลูกสมมติว่ามีคนจมน้ำหนูจะรับผิดชอบยังไง
ก็ช่วยค่ะ
หนูจะช่วยหนูจะไปช่วยหนูต้องเดินทางหลายสระหน่อยนะลูกนะ
ช่วย
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
โตขึ้นก็อยากเป็นนางเงือกอะค่ะ
อยากเป็นนางเงือก สุดยอดหนูรีบผลิตอุปกรณ์นางเงือกเลยนะครับขอบคุณมากนะครับน้องสีน้ำครับขอบคุณมากครับ เราจะมาดูกันว่าจินตนาการของน้องสีน้ำเมื่อทำเสร็จแล้วจะช่วยเปลี่ยนแปลงโลกนี้ในอนาคตได้อย่างไรครับ
โอ้ยแย่แล้วเรือกำลังจะจม โอ้ my god ใครช่วยเราไว้เนี่ย นางเงือกนี่นา <laughs> มีจริงหรือนี่เฮ้ย ดีนะที่ใส่หางนางเงือกเลยช่วยคุณได้ทันเนี่ยมีขายตรงนี้ด้วยนะยี่สิบบาทใส่ซะจะได้ไม่จม
และเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าจินตนาการของสีน้ำวันนี้จะได้กี่คะแนนครับ ดรชิดครับ เจ็ดคะแนนครับ เก่งมากลูกได้เจ็ดคะแนนนะครับ ดรโน้ตครับ กี่คะแนนครับ ได้อีกเจ็ดคะแนนรวมเป็นสิบสี่คะแนนครับเก่งมากลูก
นี้ให้ไปหัดว่ายน้ำก่อน อย่าคิดว่าว่ายน้ำไม่เก่ง แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ฝึกว่ายน้ำจริง
อืม
ครับ
เออ
ๆเพราะว่าถ้าเราฝึกว่ายน้ำจริงๆนอกจากเราจะว่ายน้ำเก่งแล้วสมองเราจะดีขึ้นด้วย
เชิญครับ กี่คะแนนครับ พี่จุ้ยให้อีกหกคะแนนรวมเป็นยี่สิบคะแนนครับ เก่งมากลูกเก่งมากครับตรงนี้เลยลูกครับมาเดี๋ยวหนูต้องไปดูเพื่อนๆจะขึ้นมานำเสนอจินตนาการมีคำแนะนำอะไรจะบอกเพื่อนๆที่จะขึ้นมาบนเวทีนี้ครับคำแนะนำคือ
สู้ๆ
สู้ๆนะครับจินตนาการต่อไปจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้อย่างไรช่วงหน้าอย่าพลาดครับ Super Idea คิดกระหึ่มโลก
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกความฝันนิดๆ
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
สร้างสรรค์ Super Idea คิด กระหึ่มโลก
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
Super Idea คิด กระหึ่มโลก
เราอยู่ในรายการ Super Idea คิดกระหึ่มโลกเวทีนำเสนอจินตนาการของเด็กไทยทั่วประเทศครับจินตนาการที่สองในวันนี้เชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหาให้กับผู้หญิงได้ทั่วโลกครับ
น้องแอลต้องเจอกับกรรมการอีกครั้งในคิดกระหึ่มโลกรอบนี้ยังตื่นเต้นอยู่ไหมจ๊ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ทั้งตื่นเต้นแล้วก็แปลกใจมาก มันมันดูเก่งๆอะค่ะ เหมือนไม่ได้คุยกับคนกันเอง
แบบนี้ก็ต้องให้กำลังใจน้องแอลเยอะๆครับแล้วมาลุ้นกันว่าถุงมือช่วยถักเปียที่ทำให้การถักเปียเป็นแค่เรื่องจิ๊บๆน่ะจะผ่านเข้ารอบหรือไม่
พบกับน้องแอลกับผลงานถุงมือช่วยถักเปีย
Super Idea คิด กระหึ่มโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นน้องป หนึ่งเมื่อสักครู่เป็นไง
ก็รู้สึกกลัวๆนิดๆนะคะ
มีความกังวลอะไรที่อยากจะขอคำแนะนำกรรมการไหมครับ
คำถามอย่ายากนะคะ
ประมาณนั้นนะครับ
เข้าทางเลย
เข้าทางเลยเข้าทางพี่จุ้ยเลย
พร้อมนะ ชาร์จพลังหน่อย ประจำที่ลูก เกณฑ์การให้คะแนนมีสามหัวข้อคะแนนความคิดสร้างสรรค์การนำเสนอและไหวพริบกับกรรมการสามท่านรวมสามสิบคะแนนและน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไปครับ
ผลงานของหนูชื่อถุงมือช่วยถักเปียค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ ข้างนี้คุณแม่เป็นคนทำให้ แต่ข้างนี้คุณพ่อเป็นคนทำให้ แตกต่างกันมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องสวมถุงมือเข้าไปก่อนค่ะ แล้วเราก็จะป้อนข้อมูลโดยการที่กดปุ่มซ้ายของฝั่งมือซ้ายเพื่อที่จะเลือกทรงผมทั้ง ห้าสิบ แบบค่ะ โดยทรงผมนะคะ เราสามารถดูได้ที่จอนี้ค่ะ จอฉายภาพอันนี้นะคะ ไม่เพียงแต่จะฉายภาพแบบของเปียเท่านั้นค่ะ มันจะฉายภาพวิธีการถักเปียด้วยค่ะ พอเราเลือกได้แล้วนะคะ เราก็ทำมือได้ตามปกติเลยค่ะ มันก็จะขยับให้เราเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เจ้าถุงมืออันนี้นะคะ ไปนานๆเข้า แล้ว ห้าสิบ ทรงเนี้ย เราใช้มันมาหมดแล้ว เราต้องการแบบจะอยากได้ทรงใหม่ขึ้นมา เราก็สามารถนำกี่ทรงก็ได้นะคะ ที่ใน ห้าสิบ ทรงนี้มาผสมกัน แล้วมันก็จะเกิดเป็นทรงใหม่ขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณมากครับยอดเยี่ยมมากครับน้องแอลครับน่าสนใจจริงๆครับพี่ซุปขอดูฝั่งที่คุณพ่อถักอีกทีได้ไหมครับคุณพ่อ นี่นี่คุณพ่อบอกว่านี่คือถักแล้ว
คือรู้สึกชอบที่คุณพ่อถักให้ไง
คือพี่จุ้ยชอบที่คุณพ่อถัก
มันเป็นแนวดีอ่ะมันแปลกไปกว่าเดิมเนี่ย
เออ เออ เป็นแนวทางเลือกใหม่
เออ
ปกติบางทีพี่ถักเปียเองได้ แต่ว่าพี่มีปัญหาว่าผูกโบไม่ได้ เครื่องนี้เป็นผูกโบได้ด้วยไหมคะ
อืม เออ
ไม่ค่ะ เพราะถุงมืออันนี้เป็นถุงมือช่วยถักเปียค่ะ
อืม
มันมันก็เลยไม่น่าจะช่วยได้เรื่องผูกโบ
คือดีใจที่เด็กไทยคิดได้ขนาดนี้นะจริงๆแล้วเทคโนโลยีปัจจุบัน
ครับ
กำลังจะไปถึงสิ่งที่ น้องก็พูดถึงหุ่นยนต์เนี่ยเราก็สร้างถุงมือที่เรียกว่าแฟนทอมขึ้นมาเพื่อจะถ่ายทอดความชำนาญของหมอเนี่ยในการผ่าตัดมือกับตาต้องสัมพันธ์กันด้วยแต่เมื่อกี้ที่หนูอธิบายเนี่ยอาจารย์ฟังไม่ทันว่าเอ๊ะมันเหมือนกับใส่แล้วมันทำไม่ได้เลยแล้วก็หนูปากก็ไปร้องเพลงได้เหรอไม่ต้องไปหันหน้าดูมันเลยมันทำได้เองหมดเลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อมันทำได้ไง
แม่ดรชิดถามลงลึกไปเรื่องระบบของถุงมือช่วยถักเปียเลยครับ
เหมือนกับว่าเราปล่อยมือตามสบายใช่ไหมล่ะคะ แล้วมันก็จะถักให้โดยที่ข้อมูลทั้งหมดเราจะโหลดมาจากคอมอะค่ะลงข้อมูลทาง
ครับ
อ๋อ
คอม
กรรมการสามท่านชัดเจนนะครับ
โอเคครับ
เราจะมาดูกันว่าอีกห้าสิบปีข้างหน้าเมื่อผลงานชิ้นนี้ทำเสร็จแล้วจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้อย่างไรครับ
ขอเปียแบบสิบเอ็ดค่ะ
ฟุบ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 ปิง
ว้าว
ฝรั่งขอเดดร็อกเลยฟุบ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  ปิงยอดเยี่ยมมาก thank you
ออกแบบให้เหมือนกันได้ไหมคะ ขอแบบฝาแฝดเลย
ฟุบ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  ฟุบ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  ถึงถึง
ฮะ แฝดติดกันแบบเนี้ย จะดีเหรอเนี่ย
ถึงช่วงเวลาสำคัญในการให้คะแนนครับ พี่จุ้ยให้กี่คะแนนครับ หกคะแนนครับ
จุดเด่นของน้องแอลก็คือสามารถนำเสนอผลงานได้ชัดเจนมากเลยนะคะ มีเทียบให้ดูว่าถ้าคุณพ่อถักเป็นอย่างนี้คุณแม่เป็นอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งที่ชอบจริงๆเนี่ยในฐานะที่เคยเป็นเด็กผู้หญิงมาก่อน รู้สึกว่าการถักเปียเนี่ยมันไม่ใช่แค่ถักเปียได้
ครับ
แต่มันเปลี่ยนชีวิตไปเลยเพราะว่าถ้าเราถักเปียคุณแม่ไม่อยู่
อืม
ถักเปียไม่ได้เนี่ยหนึ่งไปโรงเรียนสาย
ครับ
ครูเห็นว่าเป็นเด็กไม่ดีคะแนนจิตพิสัยหายไปกระทบถึงผลการเรียนด้วย
เป็นปัญหาของเด็กผู้หญิงจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะก็เลยคิดว่าเครื่องนี้เนี่ยมีประโยชน์มาก
ดรโน้ตให้กี่คะแนนครับ ได้เก้าคะแนนรวมเป็นสิบห้าคะแนนครับ
เอาแล้วครับน้องแอลต้องได้มากกว่าห้าคะแนนถึงจะมีโอกาสลุ้นเข้าไปคิดในรอบต่อไป
ดรชิดครับ กี่คะแนนครับ ได้อีกแปดคะแนนรวมเป็นยี่สิบสามคะแนนครับ ในช่วงหน้าเราจะได้พบกับจินตนาการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปตลอดกาลสำหรับคนที่มีปัญหาคันที่ก้นครับ
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกความฝันนิดๆไม่มีถูก
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
Super Idea คิด กระหึ่มโลก
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
Super Idea คิด กระหึ่มโลก
นี่คือรายการ Super Idea คิดกระหึ่มโลกนะครับสามจินตนาการวันนี้ผลงานใดได้คะแนนสูงสุดจะได้เข้าไปคิดในรอบต่อไปและผลงานที่สามนี้มาจากเด็กผู้ชายที่เขาบอกว่าเขาจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของการคันก้น
ผลงานไอเดียของน้องไตเติ้ลมีที่มาจากไหนกันครับ
ครูวิชาออกแบบเขาบอกว่าให้ทำงานสิ่งประดิษฐ์ในจินตนาการผมส่งไปได้เต็มครับ พอโครงการนี้ให้มาครับ ให้ใบกระดาษมาใบหนึ่งครับผมก็เอาไปทำครับ รู้ผลก็ติดเข้าไปได้ไง ถ้าคุณเห็นสิ่งประดิษฐ์ของผมครับคุณจะหายคันในบัดดลครับ
และไอเดียที่คิดขึ้นมานั้นไตเติ้ลบอกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับหลายๆคนได้เลยครับ
น้องไตเติ้ลกับผลงานเรื่องเกาก้น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรจะบอกกับกรรมการไหมครับ
ก็ไม่มีครับ
คุยคุยคุยหน่อยไหมกรรมการจะได้ไม่ตื่นเต้นไงกรรมการตื่นเต้นเจอเรายังตื่นเต้นอยู่
มีชัวร์ไหมครับ
เข้าใจ
เป็นเป็นมุกตลกของโกติฮะอาจารย์นะ
นั่นคืออะไร
ก็คือพูดไม่รู้เรื่องฮะอาจารย์แต่มุกคือจะซ้ำว่ามีถั่วไหม
อ๋อ
อาจารย์ชิดมึนจะมีผลต่อคะแนนเรานะเนี่ยจะบอกอาจารย์ชิดว่า
เหมือน
มีชัวร์ไหม
ตกลง คุณคุณต้องการคะแนนไหมครับ
ต้องการครับ
ต้องการคะแนนดังนั้นจะอธิบายอาจารย์ชิดว่า
มีคะแนนไหมครับ
โอเคมีให้นะครับพร้อมไหมครับ
เดี๋ยวมีให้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  พร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่า
เสียงดังฟังชัด
ประจำที่ครับ เกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้มีสามหัวข้อกับคณะกรรมการสามท่านรวมสามสิบคะแนนและน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไปครับ
เคยไหมครับเวลาที่คุณคันครับแล้วคุณไม่กล้าเกาครับเช่นเวลาที่คุณเกาอยู่หน้าที่สาธารณะครับคุณจะทำยังไงครับ นี่ผมขอถามหน่อยครับ
นี่ถามอาจารย์ชิดพี่จุ้ยเคยเคยไหมครับ
ผมก็ มีแต่อาจารย์ก็หลบไปที่ไม่มีคนแล้วค่อยเกาเนี่ย
ครับถูกต้องครับ
อืม
แต่ในเมื่อถ้ามีเครื่องนี้แล้วคุณก็จะไม่ต้องใช้ครับ
ครับ
โดยเครื่องตรงนี้ครับแค่กดปุ่มตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับจะช่วยส่งสัญญาณขึ้นมาครับ แล้วคราวนี้ครับ แล้วก็ ปรับความแรงของมันครับว่าจะเอาความแรงเท่าไหร่ครับ แล้วมันก็จะเกาครับ
เออเข้าท่าไว้
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจเข้าใจ
ครับ
เข้าใจ
สมมติว่าตรงนี้มันเป็นแค่เบาะของคุณครับ
อ๋อ
ตรงนี้ครับคุณเอาไปวางครับแล้วคุณก็นั่งบนมันนะครับแล้วมันก็จะสามารถเกาได้ทุกที่ครับ
ครับ ครับ
สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับคือแบบพกพาครับ
นี่อ๋อนี่แบบพกพาอ๋ออันนั้นคือประจำประจำที่อันนี้แบบพกพาโอเคยังไงครับยังไงครับ
ครับครับ สำหรับสำหรับแบบตัวนี้ครับ คือถ้าเกิดคุณออกไปข้างนอกแล้วคุณไม่กล้าเกาครับ
ครับ
เครื่องตัวนี้ช่วยคุณครับโดยกดปุ่มไปครับแล้วตัวนี้ครับจะขึ้นมาครับตัวเกาจะขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นก็ปรับความแรงของมันแล้วว่าจะ
ครับ อ๋อ
เอาเท่าไหร่เหมือนกับตัวนี้ครับ
ครับ
แล้วก็จะเกาให้ด้วยความแรง
อืม
ที่ปรับเอาไว้ครับ
ไปจดสิทธิบัตรยังครับ
จดสิทธิลิขสิทธิ์ทางปัญญาจดยังลูก
ยังไม่ได้จดครับ
อ่า
นี่ออกทีวีไปเสร็จเลยเนี่ยมีคนเอาไปทำทำไงอะ
ถ้าเกิดเอาไปครับผมจะผมจะทำมาหากินยังไงครับ
เออ
เอาละครับขอร้องคุณผู้ชมแล้วครับอย่าตัดช่องทางทำมาหากินของน้องไตเติ้ลเลยนะครับ
น้องไตเติ้ลคะพี่ยังไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะเครื่องพกพาเนี่ยเวลาที่ใช้มันต้องใช้ยังไงคะ
พกพาคือสอดเข้าไปในกางเกงในครับแต่กางเกงในตัวนี้ครับจะเป็นของ จะเป็นของเครื่องตัวนี้เองครับ
อ๋อ พี่ซุปมีคำถามส่วนตัวนิดเดียวเลย
ครับ
เราสามารถแบ่งปันให้เพื่อนได้ไหมเช่นเวลาเพื่อนคันเราดึงออกมา
อันนี้จะเป็นของส่วนตัวใช้ด้วยกันไม่ได้ครับแต่ส่วนอันนี้ครับจะเป็นส่วนตัวโดยใช้จุกยางตรงนี้ครับเป็นตัวใส่เข้าไปครับ
ไม่ควรใช้ด้วยกัน โอ้
ไปเพื่อความเป็นความเป็นส่วนตัวครับ
เราจะมาดูกันว่าเมื่อจินตนาการนี้ทำเสร็จแล้วจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้อย่างไรในอนาคตครับ
เมื่ออาการคันไม่เข้าใครออกใคร แย่แล้วคันก้นจังเกาก็ไม่ได้อายเขาอดทนไว้
แต่ถ้ามีเครื่องเกาก้นปัญหานี้จะหมดไป อะ คันตาจัง
อ่ะเอาไปใช้ไหม
หือจะดีเหรอ
แปววาววาว
ไตเติ้ลได้คะแนนจินตนาการวันนี้กี่คะแนนครับ
น้องไตเติ้ลต้องได้คะแนนรวมมากกว่า ยี่สิบสาม คะแนนถึงจะได้ผ่านเข้าไปคิดกระหึ่มโลกในรอบต่อไปครับ
ดรชิดครับ โอ้โหจะชิดเร็วมากครับกี่คะแนนครับ สิบคะแนนครับโอ้โห ดรโนตครับ คะแนนคือ สิบคะแนนครับรวมเป็นยี่สิบคะแนนครับ
จินตนาการมีประโยชน์แต่เวลามันงอกงามต่อไปเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดเครื่องนี้ต่อแต่ว่าจินตนาการหรือว่าวิธีคิดของเขาเนี่ย อาจจะไปคิดเครื่องอย่างอื่นก็ได้ ใช่ป่ะ
คะแนนได้เท่าไหร่ครับ ได้อีกเก้าคะแนนรวมเป็นยี่สิบเก้าคะแนนครับ และไตเติ้ลเป็นตัวแทนของสัปดาห์นี้สายวิธีการเข้าไปคิดในรอบต่อไปครับ วันนี้ต้องขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านนะครับดรชิดดรโน้ตและพี่จุ้ยครับขอบคุณมากครับ พี่ซุปเชื่อมั่นว่าจินตนาการของเด็กในวันนี้จะเปลี่ยนแปลงโลกในวันหน้าได้อย่างแน่นอนมาช่วยกันคิดให้กระหึ่มโลกครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ Super Idea คิด กระหึ่มโลก ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ Super Idea คิด กระหึ่มโลก